แปะตะกร้าทิ้งไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลย นะครับผม สวัสดีครับ นี่คือกล้องโมฟูนะครับ ที่ผ่อนจาก LINE MAN นะครับ มันพังอ่ะ แล้วก็เขาอยู่ในเคลมประกันอยู่แต่ มันอยู่ไกลเขาให้ผมเดินทางไปที่ศูนย์แล้วเพื่อไปซ่อมนะครับ แต่มันไกลมาก ผมเลยไม่ไปนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องตัวใหม่มา อันนี้ซิมการ์ด memory card ยังใช้ได้อยู่ นะครับ เดี๋ยว นี่ถอดออกมาเพื่อจะใส่อันใหม่นะครับ อันนี้นะที่ผ่อนจาก LINE MAN นะผม จะไม่ใช้ละ โอเค ส่วนอันนี้นะครับ สั่งมาใหม่ นะครับ จาก Shopee นะครับ ผมกดตอนราคามันลดนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับโหกล่องนะครับหรูมากนะครับ กล่องนี้ก็ หรูนะครับมาดูกันเลยนะครับ ของมาถึงแล้ว โอเค นี่เปิดออกมาหน้าตาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ คู่มือ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ มาดูตัวกล้องกันก่อน สภาพกล่องนี่ยับเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากล้องเราปลอดภัยไหม อันนี้เป็นหน้าจอ LCD นะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้ โอ้โห เท่มากนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ ทางหน้าจอเนี่ยเขาติดฟิล์มมาให้นะครับ ผมจะไม่แกะออกนะ เพราะว่ากันลายนะครับ ใส่ memory ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้ ผมยังหาที่ใส่ memory card ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวไปดูในคู่มือก่อนเนาะเดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้มาเปิดเครื่องดูกันก่อนนะครับ กดค้างไว้เหรอ อ๋อ นี่นะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมาก็บันทึกเลยเหรอ มันเขียนว่า format อะไร อะไรวะ อ๋อ เปิดขึ้นมาก็บันทึกเลยนะครับ นี่ นะครับ จอก็จะ เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะ อ๋อ มันบันทึกเลยนะครับผม นี่เนาะโอ้ยจอชัดมากนะครับ จอ นี่ จอนี่สุดยอดครับ แจ๋ว นะครับ อันนี้สำหรับ ตัวกล้องนะครับผม เดี๋ยวค่อยไป เรียนรู้วิธีใช้งานอีกทีนึง เดี๋ยวคอยดูคลิปวิดีโอผมนะครับ ผมจะคอยลงแล้วก็คอย อัปเดตอีกทีว่ามันใช้ยังไงนะครับ เพิ่งได้มานะครับเดี๋ยวก่อน โอ้กล่องชอบกล่องมากกล่องนี่หรูมากนะครับ นะแบตเตอรี่มี2ก้อนนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ให้มา2ก้อนดีเลยนะครับก้อนหนึ่งหมด เสียบอีกก้อนหนึ่งเนี่ยเข้าไปแทนโอ้โหอยู่ได้ทั้งวันนะครับไม่ต้องห่วงแบตหมดไม่ต้องห่วงแบบว่า เฮ้ย กล้องจะหมดแล้วต้องมาเสียบชาร์จก่อนถึงจะไปถ่ายต่อได้โอ้โหงั้น ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่ผ่านนะครับ ขีบหลังนะครับ อันนี้เป็นตัวขีบหลังเหน็บที่กล้องนะครับใส่ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อ๋อเรียบร้อยอ๋อที่เหน็บที่เหน็บที่เหน็บ นี่เหน็บอย่างนี้ ชึบ เห็นไงเฟี้ยวปะล่ะ เหน็บอย่างนี้นะครับ เหมาะกับงานไรเดอร์มากๆนะครับสำหรับ ผมเนี่ยมันทำงานอาชีพไรเดอร์มันต้อง อะไรมันต้อง มีกล้องไว้เป็น บันทึกหลักฐานนะครับเผื่อพี่น้องไรเดอร์เนี่ย พบเจอ อุบัติเหตุนะครับ จะได้ชี้ใครถูกใครผิดได้นะครับแล้วก็ช่วยชาวพี่น้องไรเดอร์ที่ขับอาชีพเดียวกันเนี่ย สามารถช่วยเขาได้ด้วยนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรวะ ที่เสียบ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมไม่รู้นะครับอันนี้นะ มันเป็นหัวแปรงปะ เนี่ย หัวแปรง สำหรับเสียบกล้องปะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไว้ก่อนอันนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย ขีบเหรอ อ๋อขีบหลังอีกแบบนึง สำหรับเหน็บยาวๆเลยนะครับ ขีบหลังสำหรับใส่กล้องแล้วก็เหน็บยาวๆเลย โอ้เฟี้ยวนะครับตัวนี้เฟี้ยวเหน็บยาวๆไม่ต้องกลัวหล่นนะครับเนี่ยนะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแจ๋ว นะครับ ขีบหลังให้มา2อัน อันนี้สายชาร์จเป็น USB Type C นะครับปกติเลย เหมือนสายชาร์จโทรศัพท์เลยแต่ ของผมเนี่ยมันมีสายชาร์จเนี่ยเพียบเลย ยาวด้วย แต่ลองใช้ กับตัวเครื่องที่เขาให้มาดีกว่านะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในการรับประกันอยู่เนาะอาจจะ ดีกว่า อันนี้คืออะไรน่าจะเป็นแท่นชาร์จอ๋อมีแท่นชาร์จ อันนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับโอ้โหเฟี้ยวเลยเป็นแท่นชาร์จเลย แท่นชาร์จสำหรับชาร์จ ถ่านหรือแบตสำรองไว้อีกก้อนนะครับเนี่ย โคตรดีอ่ะดูดิ อ่ะหรือชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ ใส่ให้มันถูก ปึ๊บ ใส่ ให้มันดังแก๊กกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จ ดูนะ นี่ เสียบชาร์จกับปลั๊กไฟอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ โหเฟี้ยวนะครับ นี่วิธีถอดนะครับ ผมรู้แล้ว ดึงตัวนี้ขึ้นปึ๊บ แล้วก็ดันตัวนี้ อ้าว ดันแก๊กแล้วก็ถอดออกมานะครับ จะมีก้อนแบตเปลี่ยนแบตตรงนี้นะครับ ดึง เบาๆนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ตรงใส่ memory card นะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมาใส่กัน เหมือนของโทรศัพท์เลยอะนะครับ ล็อกเข้ามาแล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นการ์ดของ memory card ของ Mofo นะครับ ผมจะย้ายมาใส่อันนี้ ได้พอดีเลย นี่นะครับ นี่สำหรับสายคอนเทนต์นะครับ creator นะครับ ใช้ได้นะครับ แนะนำเลยครับ เดี๋ยวผมจะ แปะตะกร้าทิ้งไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลงเรื่อยๆเลย คอนเทนต์ของผมก็จะทำไปแบบ รูปแบบของผมนี่แหละ การทำงานของผมแต่ละวันนะครับ ผมขับ งานไรเดอร์แต่ละวันเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากผลงานแล้วก็ ช่องของผมด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ